สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เราก็มากินก๋วยเตี๋ยว เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะค่ะ ของจังหวัดอุบลราชธานี อันนี้มีสองเส้นนะคะพี่น้อง เส้นหมี่กับเส้นเล็ก มาพี่น้องเป็นตาแซ่บคัก แล้วก็มีแคบหมู มาพี่น้อง ขออนุญาตกินเลยเด้อ หิว หิวแรง อืม แซ่บพี่น้อง กะปิ บรรยากาศฝนตกริน ขึ้นแล้ว แซ่บคักพี่น้อง แขกบ่ได้รับเชิญก็มา อืม พู้นน่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้พี่น้อง โหระพา จ้ำกะปิ มากินนำกันเด้อพี่น้อง ทางบ้านเรา ทางต่างประเทศ มาพี่น้องมากินต่อ ว่างหั้นนี้ ความจำเต็มว่าซั้น ซามสิเฮ็ดแล้ว กินจนสิเบิด จนสิอิ่มล่ะ มาพี่น้อง กินได้คือเก่า กินก๋วยเตี๋ยวยามใดว่าแม่นเด็กน้อยพี่น้อง เปื้อนเบิด นำหน้านำตานำเสื้อนำผ้า คักกว่าเด็กน้อยอีก <laughs> เบิ่งสีคือมันบ่เผ็ดเด้พี่น้อง แต่ว่ามันเผ็ด บักพริก คั่วเอง ว่าสิได้บักพริกจี้มากิน ร้านเพิ่นบ่ได้เอาให้ซ้ำ ไปเด็ดของเจ้าของมากินก็เบิดแล้วว่าซั้น เริ่มอิ่มแล้วเด้พี่น้อง เริ่มอิ่มแล้วเดะ <laughs> เบิ่งแหน่พี่น้อง พู้นน่ะ เลือกคันได้กิน ฝนเซาแล้วพี่น้องว่าแต่มาฮอดเรือน บัดสิไปไสนี่ตกโลด บัดฮอดเรือนเซาตกปั๊บโลด ทางอื่นตกบ่น้อค่ะ ฝนทางอื่นตกอยู่บ่ ตกคือกันอยู่บ่ ฝนตกก็ไคกว่ามันร้อนแหน่เนาะพี่น้อง <laughs> คันร้อนนี่อยู่บ่ได้ หาหม้องอยู่ก็บ่ได้ว่าซั้น หาบักพริก โอ้ มายังพี่น้องเบิ่งแต่บักพริกเจ้าของ ว่าสิไปปูสาดถ่ายอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาว่าซั้น ฝนตกเปียกมอดยอด ขออนุญาตกินน้ำไหมพี่น้องเผ็ด กินน้ำนี่อิ่มไวขนาดเลยเด้พี่น้อง พยายามบ่กินแต่ว่ามันเผ็ดมันก็อดกินบ่ได้ ร้านเพิ่นก็ให้ลูกชิ้นหลายหลายพี่น้อง สั่งเพิ่นพิเศษ ก๋วยเตี๋ยวสองถุงนี่พี่น้อง สั่งเพิ่นถุงหนึ่งเส้นหมี่ถุงหนึ่งเส้นเล็กว่าซั้น สั่งมาเจ้าของสิกินบ่เบิดเด้อคือ แคบหมูนี่ก็ซื้อต่างหากเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่ได้แถมให้เดะ ตัดอีกแล้วพี่น้อง บ่เป็นใจคักโทรศัพท์ อิ่มแล้วเด้อพี่น้อง มันขาดตอนหลาย พอแล้วพี่น้อง ให้ไปปรับปรุงโทรศัพท์ซะก่อน จั่งใดมื้อนี้ก็ ฝาก พี่น้องเด้อค่ะ กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่มาถ่ายคลิป ให้พี่น้องได้เบิ่งเบิ่งกันเด้อ มาเบิ่งนำกัน สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ